สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กับคอนเทนต์ Genshin Impact กันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเวอร์ชั่น สี่จุดหก นะครับผม ชื่อเวอร์ชั่นว่าไอยชื่อ patch นี้คือ ตองโลกลุกโชนดังเปลวเพลิงค่ำคืนสีชาติจะดับมอดลงนะครับผม อ่าซึ่งวันนี้เราจะมาเปิดกาชากันนะครับผม วันนี้เรายังไม่ตีบอสนะครับ เดี๋ยวเราจะตีบอสกันแน่ๆใน patch นี้นะครับผม อ่าซึ่งกาชาวันนี้ก็คือ นี่เลยครับ ตัวใหม่ประจำ patch สี่จุดหก ครับผม Arlecchino อ่า นะครับ คุณพ่อแห่งบ้านแสนอบอุ่นนะครับ ชื่อตัวว่าเงามายาเท่าธุลีนะครับผม วันนี้เราอยู่ เก้าสิบหก โลนะครับผม เอ๊ะเดี๋ยวก่อน หลายๆคนอาจจะคิดว่า อ้าว ข้ามไปต้องหลายตู้นี่ อ่า ทั้งชิโอรินาเวียอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวมีอะไรจะเล่าให้ฟัง ไปดูกันครับ ต่อไปครับผม โลที่ สิบโลครั้งที่สาม ทองแล้วทองแล้ว เฮ้ย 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 โอ้ยสามสิบโลโอ้ย โอ้ย เฮ้ย นาเวีย โอ้ย ไม่ใช่ยังโอ้ย แคนเดสครับแคนเดสโอเคแคนเดสนี่เป็นเป็น support เป็นโล่ซับเอ้ยเป็นหอก support เหมือนกันอุ้ยพูดผิดไปหมดแล้วตื่นเต้น อ่าตัวนี้มีความสามารถในการกันก็ได้นะครับเป็นตัวเคาน์เตอร์ได้ด้วยอ่าแล้วก็สามารถเคลือบอาวุธเป็นธาตุน้ำได้ด้วย ต่อไปนี่แหละมาเลยเออจะไม่ใช่ มาเลยอ้าวยังไม่ใช่อีกแหละ อ่ะ โอ้ย โอ้ยลุ้นฉี่จะล่าอยู่แล้วเอ้ยจะฟ้า อ่า อ่า จบแล้วลุนเล่ ลุนเล่ โอ้ยโมด้า ไอ้ตัวไม่ได้โอ้ โอ้ นั่นแหละครับ นั่นแหละ โอเค เราช่างเรื่องก่อนหน้านี้ไปครับเรามารอ เปิดตู้นี้กันเลยดีกว่าครับกับ Arlecchino เงามายาเท่าธุลี ไปลุยกันเลย มาครับผม อ่ะ เราจะบอกกันเหมือนเดิมนะครับ คือพี่สลันเนี่ย เปิดไปแล้วทั้งหมดประมาณ สามสิบ roll ได้นะครับผม นะ เด็ดช้าเหลือเกิน นะครับ อย่าลืมสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ หรือใครจะ donate ก็ donate มาได้นะครับ <laughs> นะครับผม พี่สลันก็กดไปแล้วประมาณ สามสิบ roll ได้นะครับ เราจะเปิดเหมือนเดิมครับ สิบ roll ถ้าเกิดว่ามันแย่จริงๆก็คือเปิดไปครบ เก้าสิบ roll แล้วยังไม่ออกนะครับ เราจะเปิดทีละ roll นะครับ ตอนหก roll สุดท้าย นะครับ อ่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาไปดู สิบ roll แรกกันเลยครับ Come on หืม มันไม่ออกท้องแต่ สิบ roll แรกวะ ชวิง อ่าฮะ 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 อ่ะอ่ะ เดอะวิสลิทเหรอ อันนี้จำไม่ได้ น่าจะเป็นของ sup เปล่าวะ ไม่บอก ไม่แน่ใจ ต่อเลยครับผม ขอ อันนี้อีกอันนึงได้ไหม ขออ่า สี่ดาวอีกสักอัน โอ้ มาแล้วนะครับกับลิเน่ ลิเน็ต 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 หรือลิเน่วะ โอเค ก็เป็นหนึ่งในลูกบุญธรรมของคุณพ่อ Arlecchino นะครับ อ่า เป็นฟาทุยนะครับ อ่า ตอนนี้เป็นตัวดาบ ดาบเล็ก อ่า ดาบเดียวนะครับผม เป็นออกแนว support นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ อ่ะ ไปดูต่อ โอ้ย ว้าว สามตัวไปเลยสิ กับเฟมิเนตนะครับ ตัวนี้เป็นหนึ่งในลูกบุญธรรมของคุณพ่อ Arlecchino เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เป็น damage ครับ damage กายภาพนะครับผม อ่า ถึงจะเป็นธาตุน้ำแข็งแต่ว่าตีเป็นกายภาพนะครับผม เก่งๆครับ อันนี้ปั้นได้เลย แต่ว่าอย่าใช้ดาบตามรูปนะ มันใช้ไม่ได้ โอเค อู้ แม่ ใช้ได้ครับ ใช้ได้ ถือว่า สิบ roll แรกดูดีนะครับ โอเค อืม ไป เราไปดูสิบ roll ต่อไปกันครับผม ไป ทอง ไม่ เบไม่ทอง ไม่เป็นไร นะครับผม อ่า อ่า เอ๊ะ อันนี้มันหอกแทงสลาม ตึง ตึง อ่า slingshot โคสเตล อ่ะ อันนี้ฟาโวเนียสวอโบ ฟาโวเนียสวอโบนะครับ อันนี้เป็นธนู support เนาะ ถ้ายิงติดคีจะรีพลังงาน อ่า จำได้ จำได้ ใช้บ่อย ใช้บ่อย นะครับ โอ้ย ดีไปครับ โอเค อันนี้เกลือครับผม โอเค ยี่สิบ roll ผ่านครับ ต่อไปครับผม roll ที่สามสิบ ขอทองเลยได้ไหมอ่ะ ขอทองเลยอ๋อ โถ่เอ้ย จัดมา นะครับ อืม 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 อ๋อ ลิเนตอีกแล้วนะ โอเค นี่เราฟรีที่แปดสิบแปดแล้วหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม อ่า ขอขอสีดาวสักใบหนึ่งไป จัดไป สีดาวหนึ่งตัว อีกหนึ่งชิ้น อีกหนึ่งชิ้นให้ฮัลโหล นิ่ง ไม่ได้ครับผม โอเค หมดไปแล้ว สามสิบโล โลที่สี่สิบ เฮ้ย เหลือ คุณเหลือเม็ดเพชรให้ผมไปกดอาวุธด้วย คุณพี่ จัดไปครับ โอ้ยเชี่ยมันก็จะตาย โทษโทษโทษคำหยาบ โอ้ย สีดาวอีกแล้ว โอ้โห เกลือจัดจัดอ้ายา ซูโครสนะครับ น้องน้ำตาลนะครับ ตัวนี้เป็นตัว support นะครับ มีความสามารถในการลดการต้านทานธาตุได้ด้วยนะครับ แล้วก็รวบมอนได้ด้วย แถมยังแปะธาตุได้ดีจาก ulti ของน้องด้วยนะครับผม เก่งครับ เก่ง เก่ง ตัวนี้เก่ง รู้สึกจะเล่นกับ Arlecchino ได้ไหมวะ น่า น่าจะได้นะ ถ้าเล่นทีมระเหยอะนะ แต่ไม่รู้ว่า Arlecchino นี่มันเน้นระเหยเปล่าวะ ไม่แน่ใจนะฮะ ต่อไปครับผม นี่เราได้ โอ้โจลิเน็ตว้าว โอเค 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 ได้ได้ถือว่าดี ไปต่อครับผม ไม่รู้ว่า อ๋อ เราได้ตัวสีดาวในตู้นี้ครบแล้วนะ หมายถึงออกทุกตัวน่ะ โอเค อันนี้โลที่สี่สิบแล้วใช่ไหม อันนี้โลที่ห้าสิบ ถ้าตามการันตี อันนี้จะออกทอง ซึ่งขอร้องละครับ ออก Arlecchino อย่าหลุด rate นะครับ อย่าหลุด rate หลุด rate ก็หลุดเป็นจีนันโจนะครับ ผมรักจีนันโจมาก จัดไปครับผม ออกทองครับ ครับผม มา ผมจะไม่ตื่นเต้น Arlecchino ต้องออก เอ้ยเจ้า เอ้ยจ้า
ファデュイ執行官だいよんい、
อุ้ย
召使い、アルレッキーノだ。
อ้าโอ๊ย
ハウス・オブ・ハウスの子供たちには
ขอโทษครับ
お父様と呼ばれている。
นี่ฉันจะเป็นพ่อให้เธอเอง
いい関係を築けることを願っているよ。難しいことではないだろ
เอ้ยพูดยาวจังละเจ๊ อ่า
う。まだ
อ่ะยัง
君と敵対する理由はないのだから。
ยังพูดไม่ ผมพูดโอ้ยโอเค
違うか。
ได้แล้วครับ Arlecchino นะครับผมเต็ม rate พอดีเลยครับเก้าสิบไอ้แปดสิบโล อ่า นี่เป็นตัว damage ครับ เป็นตัวหอก หอก ใช้ใช้หอก ใช่ใช้หอกนะครับ ใช้หอกนะครับ damage ธาตุไฟนะครับ on field นะครับ เล่นกับการเขาเรียกนะบ่วงพันธะชีวันนะครับผม ตัวนี้ค่อนข้างพิเศษที่จะตอนถ้าจำไม่ผิดตอนที่ติด buff เหรอ หรือว่าตอนไหนนี่ไม่แน่ใจหรือว่าทั้งหมดเลย เขาจะไม่สามารถรับฮิวจากใครได้เลยนะครับผม อ่า นอกจากจาก ulti ของตัวของท่านพ่อเองที่จะฮิวตัวเองได้ครับผม อ่ะ ผมขอ ซี หนึ่ง ผมขอห้าดาวอีกตัวหนึ่ง อ่ะ ให้ของกากสุดในเกมครับ ขอห้าดาวอีกตัวหนึ่งไปดิ ออกให้ผมสิ อี อี โดย โดย แคปก่อนแคปก่อนแคปแคปแคป <laughs> โอเค ได้มาแล้วครับกับ Arlecchino นะครับผม ห้าดาวของประจำ patch สี่จุดหก นะครับผม จำชื่อ patch ไม่ได้แล้วยาว อ่า โอเค หมดตูดนะครับ เป่าแห้ง ก็ถือว่าเป็นตอนจบที่ดี
何か手を焼くことでもあったと見える。
โอ้ เมื่อกี้กระตุก นี่ โอ้ท่าเข้าทีมอย่างสวย ครับผม นี่ อุ้ย เฮ้ย บินได้ ว้าว อุ้ย บินได้ โอ้โห โอ้โห อย่างเท่
権限。
โอเค โอ้โห บินแล้ว โอ้ my god โอ้ สุดยอดนะครับผม แต่จำได้ว่าแกไม่รับฮิวเนาะ ไปโดนอะไรเดีย โอ้โห ป้า ป้า ป้าโดนอะไรตีสักทีหนึ่งได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวต่อไปนะครับผม คอนเทนต์ของ Genshin Impact นะครับ เราจะไปตีบอส Arlecchino นะครับผม ถ้าจำไม่ผิดน่าจะมาใน patch นี้แล้วล่ะ เอ่อ อยู่ไหนวะ dungeon ป่ะ เออนี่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  เราจะไป ตกใจหมด นี่เราจะไปสู้กับบอส Arlecchino กันนะครับผม หรือบอส The Knave The Knave นะครับ เราก็ต้องสู้แหละเพื่อที่จะหาของมาอัพ Arlecchino แต่ เราจะไม่สู้ในเร็วๆนี้นะครับ ตกใจ ป้า อุ้ยเท่เท่เท่ เนี่ย โอเค เราจะไม่สู้กันในเร็วๆวันนี้ครับ เพราะว่าเราจะเอา Arlecchino ไปสู้นะครับผม และเพราะฉะนั้นก็ขออนุญาตไปฟาร์ม แล้วก็หาอาวุธดีๆ หา artifact สวยๆ ให้คุณพ่อใส่ก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ คอนเทนต์เราก็เรียบร้อยกันแล้ว ลากันไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องเราด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับ
私に報告か？うん、聞こう。
พูดมาก ลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับผม